สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมโอนิกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของ Big Match Super Sunday ที่สนามแอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้สุดมัน สอง ประตูต่อ สอง เล่นได้อย่างสมศักดิ์ศรีและยุติธรรมสำหรับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นนะครับ เราจะมาเก็บประเด็นกันนะครับสำหรับคู่นี้เอาแบบตั้งแต่ครึ่งแรกครึ่งหลังและสิ่งที่ได้เห็นทั้งหมด จากในเกมนัดนี้มีอะไรบ้างนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ จะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคอนเทนต์ดีๆของทาง Eka Channel นะครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ และขอบคุณสปอนเซอร์หลักของคลิปนี้ด้วยนะครับ
รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ แรงเต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet ภายนอกดีไซน์โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี Projector พร้อม Daytime Running Light อัพความสบายด้วยห้องโดยสารสีดำสไตล์สปอร์ตตกแต่งสีเงิน ปลอดภัยขั้นสุดด้วยถุงลมนิรภัยมากถึง หก ตำแหน่ง ให้ความมั่นใจในทุกการเดินทาง สัมผัสด้วยตัวเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ
เมื่อคืนนี้นะครับเกมระดับ ห้า ดาวที่สนามแอนฟิลด์เกิดขึ้นนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าโคตรมัน แล้วเป็นเกมระดับคุณภาพ เป็นเกมระดับท็อป เป็นเกมที่ทีมแชมเปี้ยนต้องเล่นกันแบบนี้ หงแดงกับซิตี้กินกันไม่ลงครับเสมอกันไป สองสอง เจ้าบ้านหงแดงครับได้ประตู สอง ลูกจากซาดิโอมาเน่แล้วก็โมซาลาห์นะครับที่ขึ้นนำสองครั้งสองคราแต่แมนซิตี้ไม่ยอมแพ้นะครับมาได้ฟิลโฟเดนแล้วก็เควินเดอบรอยยิงคนละประตูนะครับบุกมาแชร์แต้มได้อย่างสุดมัน หลังจากจบเกมครับหงแดงขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงตามหลังเชลซีอยู่หนึ่งแต้ม ส่วนเรือใบสีฟ้าอยู่อันดับที่สามมีคะแนนเท่ากับแมนยูที่สิบสี่ แต่ผลต่างประตูได้เสียดีกว่า ทีนี้ เราเห็นอะไรบ้างจากเกมนัดนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เรื่องแรกก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่ง ครึ่งแรก เป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบหมดจด ชัดเจนนะครับ game plan ของเป๊ปแล้วก็แนวทางการเล่นของซิตี้สามารถทำลายเกมหรือว่าจุดเด่นของลิเวอร์พูลได้เลยครับ game plan ของเป๊ปถือว่าได้ผลชะงัก เวลาที่ลิเวอร์พูลเนี่ยพยายามขึ้นเกม พวกเขาก็จะมีพวกโรดรีและแบ็กสองฝั่ง พยายามปิดการขึ้นเกมทั้งหมดครับตรงกลาง ฝั่งริมเส้น ไม่ว่าจะเป็นการบิวอัพจากในแดนกลางหรือจะเป็นการเล่นเกมสวนกลับของลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าเก็บกินเรียบเลยครับแล้วเราก็ได้เห็นว่าลิเวอร์พูลทำอะไรไม่ได้ถนัดมีการส่งบอลขาดขาดเกินเกินปราศจากความละเอียดพอโดนบีบเร็วก็หาจังหวะสวนไม่ได้ มันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลเล่นไม่เป็นตัวเองครับ การ pressing ก็ทำไม่ได้นะฮะแดนกลางของลิเวอร์พูลก็แพ้นะครับ ทั้งเฮนโดเคอร์ติสโจนและก็ฟาบินโยเล่นเกมไม่ได้เลยแย่งบอลก็ไม่ได้ทุกอย่างเป็นรองหมดเมื่อเป็นแบบนั้นการเชื่อมเกมระหว่างแดนกลางไปจนถึงด้านข้างหรือว่าจะเป็นข้างหน้า ถูกตัดขาดเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลโดนตัดแข้งตัดขาขาดท่อน้ำเลี้ยงในการที่จะส่งบอลไปยังในพื้นที่อันตรายและลุ้นทำประตูในกรอบเขตโทษในจุดที่คาดหวังไว้ได้อยู่หน้าปากประตูของซิตี้ไม่สามารถทำได้เลย ซึ่งตรงนี้ต้องชมนักเตะแมนซิตี้ทุกคนครับ ที่สามารถวางระเบียบ วางระบบที่ทำให้พวกเขาดูเหนือกว่า ปิดพื้นที่ในการขึ้นเกมหรือว่าเติมเกมของร็อบโบแบ็กสองข้างซาโดมาเน่อยู่ด้านข้าง รวมไปถึงทางซาร่าได้ทั้งหมดเลยครับเจาะยังไงก็ไม่เข้าบอลไม่ไปถึงแดนที่สาม แล้วซิตี้เองก็มีกลยุทธ์ในการโจมตีลิเวอร์พูลด้วยนะครับในช่วงณเวลานั้น เราก็ได้เห็นว่าลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายเล่นเกมรับเป็นหลักการบิวอัพจากแดนหลังของลิเวอร์พูลไม่ได้ผลพาบอลขึ้นไปข้างหน้าได้ยากพอซิตี้โจมตีเข้ามาครับแล้วพวกเขาก็เลือกที่จะโจมตีไปยังฝั่งขวาของลิเวอร์พูลนั่นก็คือจุดที่เจมส์มิลเนอร์ยืนอยู่เจมส์มิลเนอร์ลงทำหน้าที่แบ็คขวาแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วเราก็ได้เห็นว่าฟิลโฟเดน ที่เป๊ปวางหมากให้ฟิลโฟเดนเป็นมิดฟิลด์ฝั่งซ้าย โดยมีแจ็คกิลลิชอยู่ตรงกลาง และด้านข้างก็จะเป็นกาเบรียลเชซุสฟิลโฟเดนเจาะพื้นที่ตรงนั้นได้ตลอดเล่นกับเพื่อนได้แบบไหลลื่นแล้วมันสร้างความคุกคามแล้วก็ปั่นป่วนให้กับเจมส์มิลเนอร์อยู่ตลอดเวลาอันที่จริงนะครับ ครึ่งแรกซิตี้ควรจะมีสักอย่างน้อยๆหนึ่งประตู จากการเจาะแต่ด้านข้างตรงนี้แหละ แต่ก็ต้องชื่นชมทางอลิสซงเบเกอร์ที่ช่วยเซฟช็อตสำคัญได้มันก็เลยทำให้เกมครึ่งแรกเนี่ยเสมอกันที่ ศูนย์ศูนย์ ทีเนี้ย ฟุตบอล มันเป็นแบบนี้ครับฟุตบอลอีก สี่สิบห้า นาทีหลัง มันขึ้นอยู่กับการแก้เกมของโค้ชล้วนๆเลยเวลาที่ทีมไหนเป็นรองถ้าแก้เกมดีครึ่งหลังจะกลับมา แต่ถ้าโค้ชไม่เก่งในการแก้เกมเป็นบอลไร้สมอง ขาดการวางแผนที่ดีครึ่งหลังก็จะเป็นทรงแบบนั้นและถ้าหากว่าหงแดงเป็นทรงแบบนั้น มีโอกาสที่หงแดงจะโดนเรือใบเล่นงาน แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ ข้อที่สอง ครึ่งหลังหนังคนละม้วนลิเวอร์พูลกลับมาได้เพราะเจอร์เก้นคล็อป ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปแก้เกมมาได้ดีมากๆ เขายังไม่เปลี่ยนตัว หลังจากพักครึ่งนะฮะยังใช้ชุดเดิม แต่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเล็กน้อย แล้วก็นำมาซึ่งโอกาสที่เพิ่มมากขึ้น เราได้เห็นว่านักเตะอย่างซาร่า นักเตะอย่างมาเน่ที่ดูเงียบไปในช่วงครึ่งแรกกลับมามีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้น แล้วเน้นหนักเฉพาะในเกมด้านข้างเลย เรียกได้ว่าถ้าหากครึ่งแรก ซิตี้โดดเด่นในการปิดเกมทางด้านข้าง พวกเขาก็โจมตีตรงนี้แหละ แต่จะเล่นอย่างไรล่ะ เพื่อที่จะโจมตีทางด้านข้างของซิตี้ แต่สุดท้ายแล้วมาเน่กับซาร่าก็ทำได้ตามแผน เป็นแผนอะไรครับ นอกเหนือจากมาเน่และก็ซาร่าแล้ว นักเตะลิเวอร์พูลทุกคน เริ่มที่จะขยับเข้าหาบอลเร็วมากขึ้นกว่าครึ่งแรก แดนกลางขยับเร็วขึ้น เดินเกมได้เร็วขึ้น ทุกคนวิ่งเข้าเพรสใส่แมนซิตี้ จนนักเตะแมนซิตี้ ตั้งกระบวนท่ากันไม่ได้ถนัด แล้วเกมจึงตกเป็นของลิเวอร์พูลอย่างชัดเจน จนกระทั่งมาขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ลูกนั้น หลังจากที่แก้เพรสได้ บอลอยู่ทางด้านข้าง โมซาร่าใช้ความสามารถเฉพาะตัวตัวเอง หลอกเจ้ากันเซโลอาศัยจังหวะเล็กๆน้อยๆแล้วก็ผ่านบอลให้กับทางมาเน่ซัดตูมเดียวครับเป็น หนึ่งศูนย์ ซึ่งตรงนี้ครับมันคือการแก้เกมของเจนคล็อปที่ต้องบอกว่าเขาทำได้ดีมากๆ แล้วก็มีหลายช่วงนะครับที่ลิเวอร์พูลเกือบจะบวกประตูที่สองได้เหมือนกัน แต่ สุดท้าย ความไม่ละเอียดในเกมการเล่นของลิเวอร์พูล นำมาซึ่งการเสียประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ซึ่งตรงนั้นเป็นการโจมตีทางด้านข้างด้านขวา กาเบรียลเชซุสกับเควินเดอบรอยน์ประสานงานร่วมกัน แต่มันก็น่าแปลกนะครับว่าทำไมจังหวะนั้นกาเบรียลเชซุสถึงสามารถพาบอลทะลุทะลวงฝ่าผู้เล่นของลิเวอร์พูลไปได้ แล้วก็ไหลไปด้านซ้ายส่งให้กับฟิลโฟเดนได้สังหารได้ทำไมครับ นี่แหละครับคือความละเอียดในการเล่นที่มันไม่มี ทั้งๆที่พื้นที่ตรงนั้นก่อนที่เชซุสจะฝ่าด่านมีเคอร์ติสโจนมีฟาบินโญถึงสองคน แต่ปล่อยให้เชซุสได้ทะลุไปแบบนั้น ง่ายๆอย่างไรครับมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้น ข้อที่สามครับโมซาร่าโชว์โซโล่ ต้องบอกเลยนะฮะ ว่าโมซาร่า โคตรเทพครับเก่งมาก ช็อตนั้น โชว์ระดับ world class ทันทีเขารับบอลมาจากเคอร์ติสโจนแล้วพลิกบอลหลบนักเตะแมนซิตี้ ถึงสามคนนั่นคือเจ้ากันเซโลฟิลโฟเดนบาร์โนซินวาสามคนนักเตะแมนซิตี้เอาโมซาร่าคนเดียวไม่อยู่ จากนั้นหลอกทางด้านของอัมริกลาป๊อกแล้วยิงผ่านมือ เอเดซอนเข้าไปครับแล้วขึ้นนำ สองหนึ่ง นาทีเจ็ดสิบห้า มันคือ shot play ที่เราต้องยอมรับว่าโมซาร่าเก่งมากๆความสามารถเฉพาะตัวดีมากทักษะเทคนิคต่างๆการจบสกอร์เฉียบขาดเฉียบคมมากเป็นฟอร์มการเล่นที่มั่นอกมั่นใจเป็นอย่างมากและสามารถส่งเข้าประกวด เป็นประตูที่ยอดเยี่ยมของซีซั่นนี้ได้เลยครับ นี่คือเครื่องตอกย้ำว่าทำไมโมซาลาห์ถึงเป็นนักเตะที่มีความสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากเลย ซึ่งเขาเองมักจะทำประตูลักษณะแบบนี้ได้ตลอด รวมไปถึงทำประตูในเกมสำคัญได้ตลอดเวลา ดังนั้น บนโต๊ะเจรจาของลิเวอร์พูลในขณะนี้ สัญญาฉบับใหม่ ถ้าโมซาลาห์ขอประมาณสัก สามแสน สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อ week ก็ควรจะให้เขานะครับ เพราะว่าเขาดีจริง ถ้าหากว่าโมซาลาห์หายไปโดนปล่อยออกไป แล้วใครจะมาแทนครับ ตอนนี้ยังนึกไม่ออก ข้อที่สี่ เรือใบสีฟ้าไม่ยอมแพ้ และแสดงให้เห็นถึงคุณภาพที่ชัดเจนที่สุดครับ สองหนึ่ง ขึ้นนำนาที เจ็ดสิบห้า และเล่นที่สนามแอนฟิลด์บรรยากาศโอ้โห ต้องบอกว่ากึกก้องอึกทึกคึกโครมเป็นอย่างมาก มันคือผู้เล่นคนที่ สิบสอง ที่ทำให้นักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยมีความกระหายมีความมุ่งมั่นมากยิ่งขึ้นตามลำดับอีกครับ แต่ซิตี้ก็ยังเป็นซิตี้ที่เพียบไปด้วยคุณภาพ เราได้เห็นว่านักเตะซิตี้เนี่ยไม่ได้สะทกสะท้าน ยังมีสติยังมีสมาธิในการเล่นในแต่ละ play แต่ละจังหวะ แล้วคุณภาพนักเตะซิตี้ครับ เล่นบอลกันเร็วแม่น โจมตีได้ผลในเกมรุก สุดท้ายเวลาที่พวกเขามีโอกาส ในเวลาที่จังหวะที่นักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยสกัดบอลกันไม่ขาด แล้วบอลทะลุมาถึงเควิน เดอบรอยน์อยู่หน้าหัวกะโหลกครับ เขาก็ตัดสินใจซัดทันทีแล้วบอลไปชนตัวมาติป แล้วก็เปลี่ยนทางเข้าไปนาที แปดสิบเอ็ด ลิเวอร์พูลได้เฮเต็มๆเพียงแค่ หก นาทีเท่านั้น นาที แปดสิบเอ็ด ตรงนั้น และรวมไปถึงนะครับ จังหวะที่โรดรีเข้าสกัดเข้าบล็อกอย่างน่าเหลือเชื่อ ในนาที แปดสิบหก ตรงนั้นเนี่ย มันควรจะเป็นประตูของลิเวอร์พูลด้วย แต่สุดท้ายแล้วโรดรีก็บล็อกได้ จบสกอร์ที่ สองสอง นี่คือเกมที่สนุกมากครับ เกมที่บ่งบอกถึงคุณภาพของโค้ช บ่งบอกถึงคุณภาพของนักเตะ ชิงไหวชิงพริบชิงเหลี่ยมกัน ชิงจังหวะกัน การแก้เกมในช่วงครึ่งหลังชัดเจนนะครับว่ากุนซือที่ดีมันต้องเป็นแบบนี้ แม่ทัพที่ดีทำให้ลูกน้องไม่ตายคาสงครามครับ คล็อปทำได้ดีแบบนั้น เช่นเดียวกับเป๊ปมาตั้งแต่แรกเลย การมาเยือนที่สนามแอนฟิลด์มันไม่ง่ายครับ แต่เป๊ปไม่ได้กลัว และเขามี game plan ในการที่จะจู่โจมและก็โจมตีทางด้านของลิเวอร์พูลสุดท้ายพวกเขาทำได้ดีนะครับ เกือบจะนำก่อนด้วย มาตามตีเสมอสองครั้งสองครา แล้วก็ได้แต้มกลับไปที่แมนเชสเตอร์ ทีนี้คำถามครับ แต้มนี้มีความสำคัญต่อทีมใดมากที่สุด อาจจะมองได้ว่าลิเวอร์พูลได้เล่นในบ้าน แต่ไม่ได้สามคะแนน แต่อย่าลืมนะครับ ทรงการเล่นของคุณในครึ่งแรก แล้วกลับมาได้ในครึ่งหลังเนี่ยถือได้ว่ายอดเยี่ยมแล้วนะ แต่ในเวลาเดียวกันครับ ก็ต้องยกย่องยกเครดิตให้กับทางนักเตะแมนซิตี้ด้วย ที่แสดงเห็นถึงคุณภาพที่ชัดเจนที่สุด พวกเขาก็เหมาะสมกับการได้หนึ่งคะแนนเหมือนกัน แล้วที่สำคัญทั้งสองทีมก็มีคุณภาพพอๆกัน เราได้เห็นว่าในช่วงท้ายเกม บางทีมอาจจะผ่อนเกมไปแล้ว แต่ทั้งสองทีมยังไม่ผ่อน ไม่มีแผ่ว ยังสาดกระสุนใส่กันแบบโอ้โห ไม่มียั้งเลย นี่แหละครับคือฟุตบอลระดับคุณภาพ ที่เราต้องบอกว่าพวกเขาคู่ควรกับการเป็นสองทีมที่จะลุ้นแชมป์กับทางด้านของเชลซี แล้วที่น่าสนใจคือการเจอกันระหว่างสามทีมนี้ อาจจะต้องลุ้นแบบมินิลีกในบั้นปลายเหมือนกันด้วยนะครับ ผลงานการพบกันเองของบรรดาทีมลุ้นแชมป์อาจจะเป็นตัวตัดสินตำแหน่งแชมป์ในบั้นปลายได้เหมือนกัน ลิเวอร์พูลเสมอเชลซีไป หนึ่งหนึ่ง คราวนั้น ครั้งนี้ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเสมอแมนซิตี้ สองสอง ส่วนซิตี้บุกชนะเชลซี หนึ่งศูนย์ ดูเผินๆนะครับซิตี้อาจจะได้เปรียบใช่ไหม เพราะว่าไม่แพ้เลยตลอดสองเกมที่เตะนอกบ้าน ไม่แพ้เชลซีชนะได้ด้วย ไม่แพ้ลิเวอร์พูล ขณะที่ลิเวอร์พูลครับได้แค่สองคะแนนจากเกมใหญ่แบบนี้ แต่ก็ยังเหลืออีกสามเกมในการเจอกับอีกสองทีมนี้ ดังนั้นยังต้องดูกันอีกยาวๆครับ การเสมอในเกมแบบนี้มันก็ไม่ได้แย่ซะเลยทีเดียวนะครับ นั่นคือทั้งหมดครับ ขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้เลย ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ จะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคอนเทนต์ดีๆของ Eka Channel ครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ขอบคุณสปอนเซอร์หลักของคลิปนี้ด้วยนะครับ นั่นคือรถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจ สัมผัสด้วยตนเองได้แล้วนะครับ วันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
New Suzuki Swift Power you up.
อยู่กับเธอแล้วเหมือนมี power ยากแค่ไหนก็ตามฉันพร้อมเธอมีเธอข้างข้าง
New Suzuki Swift.
Suzuki Way of Life. ใจมันเต้นแรง แบบที่ไม่เคยมา